二三你好ในวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเทศกาลจีน นั่นก็คือ
วันตรุษจีน
สุดยอดครับทุกคน ไปดูกันเลย
ตรุษจีน หรือ ชุนเจี๋ย กว้าชุนเจี๋ย กว้าเหนียน นับเป็นวันสำคัญของจีนที่มีนับตั้งแต่โบราณ ตามตำนานเล่ากันว่ามีสัตว์ดุร้ายชนิดหนึ่งเรียกว่าเหนียน ออกอาละวาดกินผู้คนเป็นประจำ เทพเจ้าจึงลงโทษให้มันลงจากเขาได้เพียงครั้งเดียวในรอบ 365 วัน ในยามเมื่อฤดูหนาวใกล้จะผ่านพ้น และฤดูใบไม้ผลิกำลังเวียนมา เหนียนก็จะออกมาทำร้ายผู้คน เพื่อป้องกันภัยของเจ้าเหนียนตัวร้าย ทุกบ้านจึงสะสมเสบียงไว้ มีการประดับประดาด้วยของตกแต่งสีแดงเพื่อทำให้เหนียนกลัว
เช่นเดียวกับการประดับแสงไฟ จุดประทัด และพลุ จนกระทั่งถึงรุ่งเช้าวันแรม1ค่ำเดือน1เมื่อเหนียนจากไปแล้ว ทุกบ้านก็จะออกมาแสดงความยินดีกัน พร้อมทั้งนำอาหารออกมารับประทานร่วมกันอย่างสนุกสนาน ต่อมาจึงกลายมาเป็นวันเฉลิมฉลองความสุขที่เรียกกันว่าตรุษจีน นอกจากนี้วันสำคัญในเทศกาลตรุษจีนยังประกอบไปด้วย วันจ่าย หมายถึงวันที่ออกไปจับจ่ายซื้อของไหว้ต่างๆ วันไหว้สำหรับการไหว้เทพเจ้า และวันเที่ยว ซึ่งทุกคนจะออกจากบ้านไปเที่ยว
ในส่วนของอาหารในเทศกาลตรุษจีน เทศกาลตรุษจีนนั้นยังเต็มไปด้วยอาหารสิริมงคลมากมายต่างๆ ซึ่งแต่ละอย่างก็เสริมสิริมงคลเฉพาะด้าน ไม่ว่าจะเป็นหมี่ซั่วหรือบะหมี่ ซึ่งเส้นบะหมี่ที่มีความยาวนั้นมีความหมายถึงการมีอายุมั่นขวัญยืน เมนูปลานึ่งที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ปอเปี๊ยะหมายถึงร่ำรวยเงินทอง เนื้อสัตว์ไหว้สามอย่างเรียกว่าซาแซ ควรมีให้ครบทั้งสัตว์ที่มีปีก สัตว์มีครีบ และสัตว์มีกีบเท้า ส่วนถ้าเป็นไหว้ห้าอย่างเรียกว่าโหงวแซ บัวลอย นับเป็นของหวานยอดนิยมในเทศกาลนี้ เช่นเดียวกับขนมไหว้อย่าง ขนมกุยช่าย ขนมสาลี่ ขนมไข่ ขนมเทียน ขนมเข่ง เป็นอาทิ ซึ่งแต่ละอย่างก็ล้วนมีความหมายอันเป็นมงคลไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
และอย่างสุดท้ายนะคะ ข้อห้ามในวันตรุษจีน ในช่วงแรกของเทศกาลตรุษจีน ซึ่งเป็นวันแรกของปีจันทรคตินั้นเต็มไปด้วยความเชื่อโชคลางมากมาย หนึ่งในนั้นคือการไม่อนุญาตให้สระผมหรือเสื้อผ้า เพราะเชื่อกันว่าเป็นการชะระล้างโชคลาภ นอกจากนี้คนจีนยังเชื่อว่าการทำความสะอาดบ้านและทิ้งขยะในวันตรุษจีนนั้นเป็นการกวาดเอาเงินทองโชคลาภออกไป ดังนั้นจึงไม่ค่อยนิยมทำความสะอาดบ้านกันในวันตรุษจีน แต่มักจะทำกัน1วันล่วงหน้าก่อนถึงวันตรุษจีน เพื่อให้บ้านสะอาดเอี่ยมต้อนรับปีใหม่ และต้อนรับแขกที่จะมาเยือน นอกจากนี้ยังมีข้อห้ามอื่นๆที่ไม่ควรกระทำกันในวันนี้อีกมากมาย เช่น
ห้ามร้องไห้ งดการทะเลาะเบาะแว้งและพูดจาหยาบคาย ห้ามทำของแตก ห้ามใช้ของมีคม ห้ามยืมเงิน ห้ามให้สาลี่และกระจกต่อผู้อื่น